สวัสดีครับ Dcar on YouTube ครับ และวันนี้ทีมงาน Dcar Magazine นะครับ เรามาอยู่ที่ Toyota Alive ถนนบางนาตราดนะครับ เพื่อมาร่วมกิจกรรมสัมผัสแรกกับรถปิกอัพพันใหม่ของ Toyota นะครับ นั่นก็คือเจ้า All New Hilux Champ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดถึง Hilux Champ นะครับ เราอาจจะนึกถึงภาพย้อนยุคไปเมื่อหลายเกือบ 10 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทำตลาดรถยนต์ Toyota ในบ้านเราครับ แต่ณครั้งนี้ปีนี้พศนี้ครับ Toyota เปิดโอกาสให้กับผู้เริ่มต้นธุรกิจแนวใหม่นะครับ ที่จะจับเอาเจ้า All New Hilux Champ คันนี้นะครับ ไป ทำธุรกิจ ต่อยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการเป็นรถบ้าน รถการ้านขายกาแฟ รถห้องเย็นหรืออื่นๆนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับธุรกิจการขนส่งหรือการใช้รถเดินทางท่องเที่ยวกำลังเป็นที่นิยมนะครับ เรามาดูกันว่าเจ้า Toyota All New Hilux Champ คันนี้นะครับ จะมีรูปแบบของการนำไปปรับแต่งการใช้งานแบบไหน และมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันครับ ครับ และในรายละเอียดของเจ้า All New Hilux Champ คันนี้นะครับ เป็นรถที่ Toyota ออกแบบหรือดีไซน์มานะครับ มาแบบที่เราเรียกว่า เอื้อประโยชน์ให้คุณนำไปใช้นะครับ นั่นก็คือตัวรถนะครับ จะมีทั้งแบบที่มีหัวเก๋งแบบนี้นะครับ แล้วไม่มีกระบะท้ายนะครับ หรือเป็นหัวเก๋งแบบนี้มีกระบะท้ายที่เป็นแบบกระบะเปิดนะครับ และที่สำคัญนะครับ wheelbase นะครับช่วงของรถนะครับ จะมีทั้งแบบช่วงสั้นและช่วงยาวอีกทั้งนะครับ เครื่องยนต์ในห้องเครื่องก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ ทั้งเบนซินและดีเซลที่สำคัญครับ นอกจากเบนซินดีเซลให้เลือกแล้วนะครับ ยังมีเกียร์ให้เลือกใช้ทั้งเกียร์แบบธรรมดาและเกียร์อัตโนมัตินะครับ และแน่นอนครับ นั่นคือสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์ของคนที่จะนำรถแบบนี้ไปใช้งานในรูปแบบการตกแต่งที่หลากหลายนะครับ และคันนี้ก็คือหนึ่งในรถที่เป็นที่เราเรียกว่า attractive package นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Attractive Package นี้มีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวดีคาจะพาไปดูตัวอย่างสัก 2 รูปแบบนะครับ ซึ่ง ดีคาได้รับโอกาสในการเข้าไปสัมผัสอย่างใกล้ชิดกับ 2 รูปแบบนี้ แต่ ที่นี่นะครับ โตโยต้าเตรียมรถที่ปรับแต่งการใช้งานไว้หลากหลาย เดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับว่ามีรูปแบบไหนบ้างที่น่าสนใจตาม Dcar Magazine มาเลยครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของการนำเอาเจ้า All New Hilux Champ มาปรับรูปแบบการใช้งานตามความต้องการของเจ้าของรถนะครับและตัวอย่างที่อยู่ข้างหลังผมนะครับก็จะเป็นลักษณะของการนำเอารถมาปรับแต่งเป็นร้านกาแฟเคลื่อนที่นะครับที่จะสามารถนำไปจอดที่ไหนก็ได้ตามจุดท่องเที่ยวหรือที่ที่สามารถจอดได้แล้วก็เอาร้านกาแฟลงมาตั้งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรายละเอียดกันข้างในครับว่าในตัวรถที่ถูกนำมาปรับแต่งเป็นร้านกาแฟนี้มีอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับเจ้าสำหรับเจ้า Hilux Champ คันนี้ที่เอามานำปรับแต่งเป็นร้านกาแฟนะครับจะเป็นรถ เครื่องยนต์ดีเซลแบบเกียร์ธรรมดาช่วงยาวนะครับช่วงยาวแล้วก็ปรับแต่งดัดแปลงนะครับให้ กระบะด้านท้ายนะครับเป็นเหมือนร้านชงกาแฟนะครับส่วนโต๊ะต่างๆนะครับก็ใส่เข้าไปข้างในถึงที่จุดจอดก็เอาลงมานั่งตั้งแล้วเราไปดูกันนะครับว่าในห้องโดยสารนะครับของคนขับนั้นมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามเข้ามาครับ ครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูครับว่าในห้องเก็บหัวเก๋งนะครับในห้องโดยสารที่เราจะต้องใช้ในการขับขี่และนั่งโดยสารเดินทางเพื่อไปเปิดกิจกรรมกับการตั้งร้านขายกาแฟนั้นดูว่าภายในห้องโดยสารนะครับมีหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วน่านั่งแค่ไหนนะครับสำหรับหัวเก๋งนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับมือเปิดด้านข้างไม่มีครับอยู่ตรงนี้ครับ เปิดออกมานะครับ เราก็จะเห็นห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นรถ รุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดานะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าภายในนั้นทริมภายในจะใช้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับแล้วก็เบาะนั่งนะครับระหว่างผู้โดยสารกับผู้ขับขี่นั้นจะเป็นแบบแถวยาวนะครับแยกส่วนนะครับ2ชิ้นแต่ว่าผู้โดยสารจะเป็นแถวยาวนะครับเดี๋ยวไปดูในห้องโดยสารฮะมาดูใกล้ๆครับว่ามีอะไรกันที่น่าสนใจบ้างครับ ครับและเมื่อเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารนะครับเบาะนั่งนะครับก็จะสามารถ ปรับได้นะครับ เกียร์ธรรมดาครับเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ระบบปรับอากาศนะครับหน้าจอตรงนี้ไม่มีหน้าจอวิทยุใดๆทั้งสิ้นนะครับระบบความบันเทิงไม่มีนะครับมีแต่กล่องนะครับสำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆมีช่องแอร์นะครับวัสดุภายในก็จะเป็นพลาสติกนะครับแต่ด้วยการดีไซน์คอนโซลภายในนะครับสำหรับผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่ารถปิกอัพที่ใช้งานจริงๆเนี่ย ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ คือใช้รถให้ถูกประเภทนะครับ เมื่อมันเป็นปิกอัพที่จะต้องใช้ในการทำมาหากินอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องเลิศหรูอลังการนะครับ เพียงแค่ระบบความปลอดภัยมีนะครับ คันนี้นะครับก็จะมีทั้ง Airbag EBD แล้วก็ ABS เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทุกรุ่นทุกแบบ และสำหรับเจ้า Toyota All New Hilux Champ คันนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาตรฐานร่วมกันทุกรุ่นทุกแบบนะครับ นั่นก็คือมี ABS มี Airbag และ EBD ซึ่งเป็นพื้นฐานของความปลอดภัยที่ Toyota ใส่มาให้ทุกคันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกคันครับว่าการปรับแต่งเพื่อการใช้งานสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวนั้น ดูน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวตามมาครับ ครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบของการนำเอาเจ้า Toyota All New Hilux Champ มาปรับรูปแบบการใช้งานตามวัตถุประสงค์ของคนเป็นเจ้าของรถในการที่จะเริ่มธุรกิจส่วนตัวนะครับ เราจะเห็นว่าโดยทั่วไปในท้องถนนบ้านเรานะครับ เราจะเห็นมีการนำเอารถปิกอัพมาดัดแปลงเป็นรถตู้ทึบนะครับ ลักษณะเหมือนที่เห็นอยู่นี้นะครับ แต่คันนี้นะครับ เราเรียกชื่อว่า cool box นะครับ ซึ่งเป็นการติดตั้งตู้ขนส่งแบบปรับอุณหภูมิสำหรับทำความเย็นนะครับสำหรับกรณีที่วิ่ง ค้าขายหรือขนส่งของที่ต้องการความสดนะครับ ที่จะเก็บรักษาให้อยู่ได้นานนะครับ โดยที่รถตัวอย่างคันนี้นะครับ เป็นเจ้า All New Hilux Champ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นเกียร์อัตโนมัติอำนวยความสะดวกการขับขี่ขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นรถช่วงยาวนะครับ เพื่อให้ได้พื้นที่ของการติดตั้งตู้ขนส่งที่ยาวมากขึ้น กว้างมากขึ้น ได้ปริมาณการขนส่งมากขึ้นนะครับ และเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าในห้องโดยสารสำหรับรุ่นนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นเหมือนเมื่อสักครู่หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้ากันชนหน้าอย่างรถขนส่งที่ใช้ในการวิ่งขนส่งแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามักจะมีการเฉี่ยวชนหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยนะครับโตโยต้าดีไซน์ตัวกันชนนะครับ ให้แยกชิ้นออกมาเป็น 3 ชิ้นนะครับ เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการ service หรือ maintenance นะครับ และถ้าเราสังเกตดูที่ด้านหน้านะครับ ไฟก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ สวยงามนะครับ เลนกระจกใสนะครับ เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ไฟเลี้ยวทุกอย่างมีครบนะครับ ดูภาพรวมของกระจังหน้าแล้วก็ ตัวรถในองค์ประกอบโดยรวมแล้ว เป็นรถที่น่าใช้งานมากนะครับ แล้วก็ดูบนท้องถนนแล้วจะมีความเด่นสะดุดตา ซึ่งแน่นอนครับ รูปแบบนี้ใน Toyota All New Hilux Champ คุณยังสามารถนำไปปรับใช้ได้อีกหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยว เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรดูน่าสนใจอยู่บ้างครับ ครับและเมื่อเจ้าคันนี้เป็นรถที่เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ เราจะเข้าไปดูกันครับว่าในห้องโดยสารนั้น ที่นั่งในห้องโดยสารตัวหน้าตาของเกียร์อัตโนมัติ หน้าตาเป็นอย่างไรและ สะดวกในการใช้งานหรือเหมาะที่จะ ใช้งานกับสรีระแบบคนไทยไหมมาดูกันครับ ห้องโดยสารนะครับรุ่นมาตรฐานก็จะเป็นเช่นกันกับคันเมื่อสักครู่นะครับ เพียงแค่ว่าตรงอุโมงค์ตรงกลางนะครับ แล้วก็คันเกียร์จะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ผมนั่งแล้วมันจะอยู่ใกล้มือให้ใช้งานได้สะดวกแค่ไหนครับ ครับและเมื่อเข้ามานั่งอยู่ในห้องโดยสารแล้วนะครับ แน่นอนครับเบาะเราก็ยังสามารถปรับเลื่อนได้นะครับ สรีระตามผู้ขับขี่นะครับพวงมาลัย ปรับสูงต่ำได้ แต่ยืดเข้ายืดหดออกไม่ได้นะครับ แค่สูงต่ำตามสรีระนะครับ ใช้การปรับที่นั่ง ให้สัมพันธ์กับสรีระเราเองนะครับ ที่สำคัญครับดูที่คอนโซลกลางนะครับ เราจะเห็นว่าตำแหน่งเกียร์อัตโนมัติ เช่นเดียวกับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ อย่าง Revo เองก็จะเป็นตำแหน่งคันเกียร์แบบขั้นบันไดแบบนี้ เช่นเดียวกันนะครับ มีบวกลบนะครับ มี S มีโหมดสปอร์ตนะครับ เกียร์มือเบรกมือนะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็คือเมื่อเป็นรถห้องเย็นระบบการปรับอุณหภูมินะครับ ถูกติดตั้งไว้ให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับ เปิดปิดระบบปรับอากาศในห้องโดยสารนะครับ ไฟฉุกเฉินและกล่องเก็บของนะครับ แน่นอนครับมองไปที่ตัวนี้อย่างเมื่อสักครู่ผมบอกแล้วนะครับคันที่แล้วว่า เมื่อเป็นรถเจ้าคันนี้นะครับ ระบบอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยเป็นพื้นฐานเดียวกันหมด นั่นคือ Airbag นะครับ ครับนั่นก็คือ Airbag 2 ลูกนะครับสำหรับผู้โดยสารสำหรับผู้ขับขี่นะครับ และที่สำคัญนะครับ คุณจะเห็นว่าเบาะนั่งนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นช่วงยาวเกียร์อัตโนมัตินะครับ เบาะนั่งนะครับจะถูกเป็นแบบ 2 ที่นั่งแยกชิ้นมีคอนโซลกลางมีกล่องเก็บของตรงกลางนะครับ ให้ใช้งานนะครับ ครับและนี่ก็เป็นคันสุดท้ายของเทปเราสำหรับเทปนี้นะครับ เป็นเจ้า Toyota All New Hilux Champ นะครับ ซึ่งจะเป็นรถที่เป็นรูปแบบของช่วงยาวกระบะเปิด เครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับ 2.4 ลิตรนะครับ แน่นอนครับสเปคของตัวรถเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีกำลังถึง 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงบิดได้ถึง 343 นิวตันเมตรที่ flat torque นะครับ คือ รอบแรงบิดแบบต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ 1,400 รอบต่อนาทีจนถึง 2,800 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นแบบเกียร์ธรรมดานะครับ แน่นอนครับ ถ้าเรามองรูปแบบความแตกต่างของรถนะครับ หัวเก๋งห้องโดยสารนะครับจะเป็น pattern เดียวกันหมดนะครับระบบความปลอดภัยพื้นฐานเหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับ ABS EBD นะครับแล้วก็ Airbag มีเหมือนกันทุกรุ่นทุกแบบเป็นพื้นฐานความปลอดภัยที่ Toyota ใส่เข้ามาให้นะครับและที่สำคัญนะครับถ้าคุณเห็นความแตกต่างนะครับรถหัวเก๋งจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบที่เป็นพื้นฐานกับรูปแบบที่ได้รับการตกแต่งพิเศษ ไฟหน้านะครับ ถ้าเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับแบบ LED นะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นมาตรฐานก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตาใสๆนะครับ หลอดไฟฮาโลเจนแบบปกตินะครับ และนี่ก็คือหนึ่งในรถในค่ายรถยนต์ที่ Toyota ผลิตออกมาเพื่อตอบสนองการใช้งานของผู้ที่อยากจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจ จับเอารถมาปรับแต่งรูปแบบการใช้งานให้เหมาะกับตัวเองนะครับ นั่นก็คือ Toyota All New Hilux Champ นะครับ และนี่คือ Dcar Magazine ครับ ใน Dcar on YouTube ที่เรามีโอกาสเมื่อไหร่ เราจะพาคุณ ผู้ชมนะครับ มาร่วมสัมผัสอย่างใกล้ชิด เป็นที่แรกก่อนใครนะครับ เพียงแค่คุณกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เตือนเวลาที่เรามีเทปใหม่นะครับ แต่สำหรับเทปนี้ Dcar Magazine และ Dcar on YouTube ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ยังครับ ของแถมสำหรับเทปนี้สำหรับ Toyota All New Hilux Champ ให้ทุกโอกาสที่เป็นไปได้ นอกจากรุ่นมาตรฐานที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ ยังมีรุ่นที่ผ่านการตกแต่งพิเศษอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ โคมไฟหน้าจะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะครับ LED นะครับ รวมทั้งมี Daylight Running Time นะครับให้มาด้วยนะครับ แล้วไปดูครับว่าในห้องโดยสารก็จะมีความพิเศษอีกตามมาครับ ครับและอีกหนึ่งความพิเศษสำหรับภายในรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ คุณจะเห็นว่าตามจุดที่เป็น trim นะครับจะมีกรอบสีส้มของช่องแอร์นะครับ แล้วก็ขอบด้านข้าง กับ Toyota All New Hilux Champ นะครับรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานที่ให้ทุกโอกาสเป็นไปได้ เพื่อให้คุณได้เริ่มต้นการทำธุรกิจของคุณเองครับ และนี่คือ Dcar Magazine และ Dcar on YouTube สำหรับเทปนี้ครับ จบครับ